อ้ายเฮ็ดนำจนตาน้องเห็น อ้ายฮักแพงจนน้องฮักหลายจนน้องเชื่อใจ ว่าอ้ายคือคนคนนั้น คนตามฝันคำสัญญา
เอาล่ะ ขอฟังความคิดเห็นกันหน่อยนะ เอาแบบตรงๆเลย
ดีเลยนะครับเนื้อเพลงเพราะ ผมชอบ
อ่ะ แล้วคนอื่นๆนะ
ผมว่าถ้าเอามาปรับอีกสักหน่อยเนี่ยน่าจะดึงอารมณ์ของเพลงได้มากขึ้นครับ
ถ้างั้นผมให้ล่าเขาเตรียมเข้าห้องอัดเลยนะครับ
แต่ผมว่าเนื้อเพลงกับทำนองเนี่ยมันไม่เข้ากัน ผมว่าเพลงมันไม่สมบูรณ์ มันเหมือนกับขาดอะไรบางอย่าง
ขาดอะไรเหรอคะ
นึกไม่ออกอะ
นึกไม่ออก หรือจริงๆแล้วมันไม่ได้ขาดอะไรกันแน่ครับ เป็นครูเพลงเนี่ย ก็ต้องวิจารณ์อะไรให้มันชัดเจนสิครับ ไม่งั้นคนฟังเขาจะคิดว่าแกล้ง
โอ้ ครูธำรงเขาแต่งเพลงมาเป็นสิบสิบปี แกเองเพิ่งแต่งทำเพลงนี้เป็นเพลงแรกเนี่ย ฟังครูเขาหน่อย
ผมผิดเองแหละครับ ที่อธิบายให้มันชัดเจนไปกว่านี้ไม่ได้ ถ้าคุณครูไทยไม่รังเกียจแล้วก็ ผมยินดีที่จะแก้ไขให้นะครับ
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ
ถ้าครูธำรง มาร่วมมือด้วยแบบนี้ผมเองก็สบายใจ งั้นตกลงตามนี้นะ
จะมายุ่งเฮ็ดหยัง ครูธำรงต้องการอิหยังจากเฮา แม่อยากให้เป็นหมอรักษาคนป่วยคนไข้ แม่อยากให้เป็นหมอรักษาคนป่วยคนไข้แต่หัวใจ หนูอยากเป็นหมอลำ ตั้งแต่เป็นเด็ก
เธอต้องฝึกหายใจให้มากกว่านี้นะ พลังเสียงจะได้ไม่ตกเวลาเธอเต้น เดี๋ยวล่ะ ฉันรู้นะ ว่าเธอไม่พอใจที่ฉันมาดูแลงานเพลงของเธอ
ฉันไม่กล้าหรอกค่ะ
ฉันก็แค่อยากจะแนะนำ พวกน้ำอัดลมเนี่ย ไม่ควรดื่ม ควรจะดื่มน้ำอุ่นให้มากๆแล้วพวกของทอดของดองควรหลีกเลี่ยงก็ได้นะ
นี่คุณหวังดีกับฉันจริงๆเหรอคะ
ทำไมเธอถึงคิดว่าฉันไม่หวังดีกับเธอ
ก็เพราะว่าคุณเป็นพ่อของพัชชา ส่วนฉันก็เป็นลูกศิษย์ของครูเทพ คุณก็น่าจะเกลียดฉันไม่ใช่เหรอคะ ขอพูดตรงๆนะคะ การที่คุณเข้ามายุ่งกับเพลงของฉัน มันไม่มีอะไรที่น่าไว้ใจเลยค่ะ
ฉันก็แค่อยากจะทำตามหน้าที่ที่คุณไทยทองก็ฝากฝังเอาไว้ คำแนะนำที่ฉันเตือนเธอ ที่แนะนำเธอ เธอจะปฏิบัติหรือเปล่าก็แล้วแต่เธอนะ แล้วหญิงจะรู้เรื่องเรวดีได้ยังไง